If we can imagine it, we can make it, and if we can make it, we will. ถ้าเราสามารถจินตนาการมันได้นะครับ เราก็สามารถทำได้ และถ้าหากเราสามารถทำมันได้ เราจะทำ เป็นปรัชญาของ RADO ที่ 3 พี่น้องชลัฟได้กล่าวไว้กับบริษัท Schlumpf Co นะครับ หรือที่เรียกกันว่า RADO RADO กับนวัตกรรมพลิกโลก แบรนด์ RADO นั้นนะครับ ได้ชื่อว่าเป็น Master Material นะครับ หรือผู้นำทางด้านวัสดุสำหรับแบรนด์ RADO นั้นนะครับ ได้มีต้นกำเนิดตั้งแต่ปี 1917 นะครับ หรือตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 นะครับ ทั้งยังเป็นแบรนด์แรกของโลกนะครับ ที่สามารถคิดค้นวัสดุตัวเรือนไร้รอยขีดข่วนได้เป็นเรือนแรกของโลกนะครับ และนาฬิกาที่เป็นนาฬิกากันรอยขีดข่วนได้เรือนแรกของโลกก็คือ RADO Diastar 1 นะฮะ และวันนี้เราได้มีเรือนจริงที่ลูกค้าส่งมา service นะครับ และถ้าหากสังเกตตัวเรือนของ RADO ในรุ่น Diastar นะครับ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่ปี 1967 จนถึงปัจจุบันนะครับ รูปทรงของตัวเรือนที่เป็นรูปทรงกระดองเต่านะครับ RADO เรียกว่า Hard Strength Metal นะฮะ หรือที่บ้านเรารู้จักกันในชื่อวัสดุทังสเตนคาร์ไบด์นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่แข็งแกร่งทนทานนะครับ สว่านเจาะไม่เข้า ซึ่งได้ไอเดียวัสดุนี้มาจากเครื่องบินรบในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแกร่ง มีความแข็งแกร่งพอๆกับเพชรนะครับ ด้านในจะเป็นรูกลวงนะครับ ระดับนาโน ซึ่งแข็งแกร่งและทนทานมากเลยนะฮะเพราะมีคาร์บอนสูงนะฮะอีกทั้งยังเป็นแบรนด์แรกนะครับที่สามารถคิดค้นกระจกคริสตัล sapphire ได้นะฮะ เป็นกระจกที่กันรอยขีดข่วนเป็นแบรนด์แรกของโลกนะฮะ ก็คือแบรนด์ RADO สำหรับเรือนนี้นะครับ ลูกค้าส่งมา service ล้างเครื่อง ปรับเทียบเวลา แล้วก็ทำพรายน้ำใหม่นะฮะ โดยปรมาจารย์ทางด้านการซ่อมนาฬิกา โดยช่างใหญ่นะฮะอาจารย์ซันเป็นผู้ service เรือนนี้นะฮะด้วยตัวเอง เรือนนี้นะครับ จุดที่ทำพรายน้ำก็จะเป็นเข็มนาทีแล้วก็เข็มชั่วโมงนะครับ ส่วนหลักนะครับจะเป็นหลักเพชรนะครับ ไม่มีพรายน้ำเพราะฉะนั้นพี่ซันก็จะ service เฉพาะชุดเข็มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ แล้วถ้าหากท่านใดนะครับสนใจงาน service จาก Modify Watch สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited ซึ่งเป็น Facebook Fanpage นะครับ หรือช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง YouTube Instagram Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราลากันไปก่อน สวัสดีครับ